สวัสดีครับ วันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นชุดแบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้า วันนี้เรามาเฉลยข้อที่สองกัน ข้อที่สองโจทย์ถามว่า ข้อใดเป็นผู้รักษาการตามระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับของทางราชการ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และแก้ไขเพิ่มเติม ช้อยมีดังนี้ กไก่นายกรัฐมนตรี ขอไข่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คอควายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม งองูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม จอจาน ข้อ กอไก่ ขอไข่ และข้อคอควาย ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ข้อนี้ตอบข้อกอไก่นั่นเอง นายกรัฐมนตรีนะครับ อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ตามระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับของทางราชการ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในข้อที่สี่ บัญญัติว่าให้นายกรัฐมนตรีรักษาการตามระเบียบนี้นะครับ ดังนั้นข้อ ที่สองจึงตอบนายกรัฐมนตรีนั่นเอง ท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ที่ช่องทาง YouTube นะครับ ชื่อบัญชีว่าแนวข้อสอบท้องถิ่นโดยประพันธ์ เวารัม ช่องทาง TikTok ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัม หรือภาษาอังกฤษ ชื่อบัญชีว่า แอทประพันธ์สองห้าสองสาม แอท พี อาร์ เอ พี ยู เอ็น สองห้าสองสาม สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่สองไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ